สาธุนะ โมทนา ทุกคน ที่มาอยู่วัด ถือศีลฟังธรรมเมื่อคืนก็ได้สวดมนต์ สวดมงคลสูตรให้จะได้เป็นมงคล กับทุกคนนะโมทนาทุกคนที่มาอยู่วัดคืนสองคืนนะ มาสร้างบารมีกับตัวเอง เติมบุญให้กับตัวเอง เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เราก็ได้ทำได้ก็ถือว่า สอบผ่านเป็นบททดสอบตัวเองมานอนอยู่วัดนอนได้ ก็ถือว่าผ่าน บางทีการมาอยู่วัดนี่ก็เป็นการฝึกตนอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราอยู่บ้านเนี่ยมีความสุขสบาย ทุกอย่างมีพร้อม มันไม่เกิดบารมี แต่พอมาอยู่วัดเนี่ยมันมีความลำบากบ้างเล็กๆน้อยๆนะอาหารการกินก็จะไม่เหมือนอยู่ที่บ้าน อยากจะทำอะไรมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบที่บ้าน แต่ที่นี่ก็พอสมควรมีความสะดวกพอสมควร แต่ก็ไม่เหมือนบ้าน นี่คือการฝึกใจ การฝึกใจ ฝึกออกจากบ้านมาอยู่วัดบ้างอะไรบ้างนี่เป็นการฝึกใจ มันจะไม่เหมือนกัน อรรถรสจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน การฝึกใจฝึกได้ทุกที่นะฝึกได้ทุกที่แต่ว่า อยู่ที่บ้านก็ฝึกได้ อยู่ที่วัดก็อีกแบบหนึ่ง ให้ฝึกใจอยู่เสมอ เพราะว่าการฝึกใจนี่สำคัญมาก สำคัญมากเวลามีอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราฝึกใจเนี่ยมันจะช่วยได้ อย่างอาตมาเป็นฆราวาสเนี่ยก็บางครั้งก็โมโหโทสะอะไรต่างๆมานั่งพิจารณาดูเนี่ย อยากจะฝากพวกเราก็คือเรื่องให้เห็นโทษของความโกรธโทษของอารมณ์ โทษของคำพูดอะไรต่างๆบางทีเราพูดไม่คิด มันก็กระทบกระเทือนใจกัน นะแล้วก็มานั่งเสียใจกันทุกครั้งอาตมาเนี่ยมานั่งเสียใจทุกครั้งในเวลาพูดไม่ดีกับใคร นิดเดียวก็มานั่งเสียใจบางทีหลุดไปก็มานั่งเสียใจมันละเอียดมากนะยิ่งจิตเราละเอียดเนี่ยพอพูดไม่ดีนิดเดียวแต่นั่นเองก็บางคืนนอนไม่หลับเลย มันจะสังขารมันจะครุ่นคิดเอ๊ะพูดไปทำไมอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยสังขารคิดไปนะแต่ใจก็มองสังขารอยู่ ใจมองสังขาร มันก็ แต่สังขารมันก็ทำร้ายตัวมันเองอ่ะเพราะไม่สำรวมระวังระมัดระวังวาจาเนี่ย เราก็เหมือนกันการพูดการจานะอย่าให้กระทบกระเทือนกันเพราะว่า อยู่ด้วยกันไม่นานเดี๋ยวก็ไปกันแล้วเมื่อเช้าเห็นไหมฟังหลวงปู่ชาแต่มาฟังทุกเม็ดนะทุกคำเลยนะหลวงปู่ชาเทศให้ยายคนหนึ่งฟังนะยายก็กำลังจะไป ไหวไหมผมเนี่ยมันก็ไปจากเรา ขนก็ไปจากเราทุกอย่างมันกำลังจะไปจากเราหมดอ่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ไม่เหลืออะไรก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทิ้งไว้ ดังนั้นก็ให้ทำความดี ทำกุศลให้มากๆเพราะว่ากุศล เท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของเราเวลาเราไปจากโลกนี้แล้วไม่มีสิ่งอื่นใด นอกจากกุศล ศีลห้าเนี่ยต้องมีครบมีหลายคนสงสัยว่าอาตมาสอนลูกศิษย์นะไม่เคยสอนเรื่องศีลเลย อาตมาก็บอกว่าเรื่องศีลนี่เป็นเรื่องของเด็กๆอาตมาสอนพวกเราเนี่ยพวกโยม สมัยเป็นฆราวาสนะ มีสมมติฐานว่าศีลห้าเนี่ยครบแล้ว ครบแล้วไม่รู้ครบหรือไม่ครบก็ไม่รู้นะ แต่อย่างน้อยการปฏิบัติสมาธิภาวนาเนี่ยศีลห้าต้องครบบางคนมาถามปัญหาลึกซึ้งนะแต่ศีลห้ายังไม่ครบเลย เห็นแล้วมันสลดสังเวชใจนะ มาถามปัญหาธรรมะการปฏิบัติต่างๆแต่ศีลห้าเนี่ยยังไม่ครบเลยศีลยังไม่ผ่านเลยคุณจะไปสมาธิปัญญาได้ไงศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันต้องผ่านศีลมาก่อน ศีลนี่เป็นสติอย่างหยาบ อย่างเมื่อกี้ฟังหลวงปู่ชาเนี่ยก็เพิ่งฟังได้เมื่อสักครู่เนี่ยหลวงปู่ชาบอกว่าสอนธรรมะมา30 ปี แล้วมีลูกศิษย์หลายสาขามานั่งรวมกันเป็นร้อยคน ท่านก็ถามว่าศีลห้าครบกันบ้างไหม นั่งเงียบกริบมองหน้ามองตากันท่านก็เห็นไหมท่านก็อเนจอนาถใจรู้นี่ขนาดหลวงปู่ชาสอนธรรมะมา30 ปีลูกศิษย์ศีลห้ายังไม่ครบเลย เห็นไหม เราสอนธรรมะมาไม่กี่ปีจะคาดหวังอะไรได้นั่นศีลห้านี่ต้องครบ ศีลห้านี่ต้องครบ ศีลนี่สำคัญศีลสมาธิปัญญาศีลนี่ทำให้คนเป็นมนุษย์ ศีลทำให้คนเป็นมนุษย์ถ้ามีศีลอยู่นี่นะ มันก็คือการทำบุญอย่างหนึ่งแล้ว เป็นการไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ มีศีลเนี่ยไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากแค่รักษาศีลห้ายิ่งศีลแปดได้นะวันพระเนี่ยโอ้ยิ่งมหาศาลเคยเล่าให้ฟังไปหลายครั้งนะคุณมหาศาลมากศีลแปดเนี่ยเดือนหนึ่งถือสักครั้งนึงก็ได้ถือว่าสองครั้งวันพระใหญ่ นะมันจะดีมากดีต่อสุขภาพด้วยแล้วที่สำคัญนะบุญมหาศาลแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยลองไปหาอ่านดูในพระไตรปิฎกอานุภาพของศีลแปดมีมหาศาล ศีล เราต้องมีศีลก่อนนะถึงจะมาฝึกสมาธิฝึกปัญญากันนะ หลวงปู่ชาพูดอยู่คำหนึ่งอาตมาฟังที่วัดมาบจันเนี่ยโอ้มัน ก็เรียกว่ากระแทกใจก็ได้นะสมัยก่อน หลวงปู่ชาบอกว่า คนเราเนี่ยเอาผ้าไปย้อมสีนะผ้าสกปรกไปย้อมสี ถึงจะได้สีใหม่มันก็สกปรกอยู่นั่นแหละ เพราะอะไรเพราะว่าผ้ามันสกปรกอยู่ คุณเราก็เหมือนกัน ศีลยังไม่ครบ ศีลยังไม่ครบท่านหลวงปู่ชาพูดถึงว่าศีลเนี่ยมันยังไม่ได้เลยศีลห้ายังไม่ได้แล้วจะไปปฏิบัติสมาธิภาวนาได้ยังไงก็เหมือนเอาผ้าสกปรกไปย้อมสีเปรียบเทียบดีมากเลยนะ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ก็อยากให้รักษาศีลกันแต่ว่าพวกเราที่มาเนี่ยเท่าที่นั่งดูทุกคนเนี่ยมีศีลห้าครบนะโมทนาตรงนี้ด้วยถ้าวันพระเป็นไปได้นะวันพระใหญ่เนี่ยถือศีลแปด อายุเราก็เหลือไม่มากแล้วถือศีลแปดเนี่ยอานุภาพมากนะ มหาศาล ลองไปพระพุทธเจ้าสรรเสริญมากผู้ถือศีลแปดนะถือศีลแปด ก็ให้เอาศีลเป็นที่พึ่งสมาธิเป็นที่พึ่งปัญญาเป็นที่พึ่งนะที่พึ่งอื่นใดไม่มีหรอกนอกจากศีลสมาธิปัญญานอกจากบุญที่เราทำเนี่ยแหละเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด อย่าไปหวังว่าใครจะทำบุญให้ตอนเราตายทำให้ตัวเองหลวงตาหมาบอกว่าอย่าไปรอให้คนอื่นทำตอนตาย ปีหนึ่งก็ทำครั้งเดียวอ่ะอาตมาก็สอนบ่อยๆว่าปีหนึ่งเรากินข้าวครั้งเดียวเราอิ่มไหมเห็นไหมบางทีบางปีลูกหลานก็แกล้งลืมเงี้ยไม่ทำให้ บางทีมาทำให้ครบรอบวันตายมาทะเลาะกันต่อหน้าอีก ไม่ได้ พ่อแม่ไม่ได้โมทนาเลยลูกหลานทะเลาะกันก็ไม่โมทนาพอไม่โมทนาไอ้บุญที่ทำให้ก็ไม่ถึงเขาคือบุญที่เราทำให้เขาเนี่ยเขาจะได้แต่เมื่อเขาโมทนาถ้าเขาไม่โมทนานะเขาก็ไม่ได้ไม่ลูกหลานทะเลาะกันทำบุญ เถียงกันว่าจะเอาพระวัดไหนกี่รูป สังฆทานต้องอย่างนี้นะ ไม่ได้บุญเลย คนที่ได้คือใครรู้ไหมพระก็ฉันอิ่มอร่อยก็แต่เราไปทำเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เลยถ้าไปทะเลาะกันในวัดนะเพราะว่าจิตมันเศร้าหมองซะแล้ว พระเจ้าบอกว่าขณะทำเนี่ยถ้าจิตผ่องใส ให้ก็ผ่องใสหลังให้เนี่ยผ่องใส อันนั้นนะบุญถึงจะได้ครบ บุญถึงจะได้ครบทรัพย์ที่ได้มาบริสุทธิ์แต่ถ้าก่อนให้จิตเศร้าหมองทะเลาะกันแล้วเนี่ย หมดไปละหายไปแล้ว 50% ขณะให้ยังเศร้าหมองอยู่พอหลังให้ทำบุญให้ก็ยังทะเลาะกันอีกจบกัน แทบจะไม่ได้อะไรเลย เนี่ยตามบุญต้องฉลาดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำต้องทำฉลาดอย่างพวกเรามาอยู่วัดเนี่ยเมื่อคืนสวดมนต์นั่งสมาธิจิตผ่องใสเช้ามาก็มาเตรียมอาหารให้พระ ดูแลอย่างเงี้ย จิตผ่องใสเมื่อกี้ขณะที่ประเคนก็ จิตก็ผ่องใสนี่หลังให้ก็ผ่องใสอยู่เพราะว่ามีเทคนิคนะที่อาตมามีเทคนิคว่า ไม่ใช่เทคนิคอาตมาหรอกไปบวชวัดมาบจันทร์มานั่งคิดดูอ๋อเป็นเทคนิคหลวงปู่ชาที่วางไว้จริงๆนะ ก็คือหลังจากที่พอประเคนอาหารเสร็จก็จะให้โยมเนี่ยมานั่งสมาธิหรือฟังธรรมพระก็พิจารณาอาหารไปบางทีอย่างที่วัดมาบจันทร์เนี่ยก็สวดมนต์ด้วยนะสวดมนต์บทเล็กๆกายคตาสติบ้างสวดพุทธคุณพุทธานุสติธรรมานุสติอะไรนะ ขณะสวด พอประเคนอาหารเสร็จอะไรเสร็จมานั่งเนี่ยจิตหลังให้เป็นไงสวดมนต์เนี่ยหรือนั่งสมาธิจิตก็ผ่องใสจิตมีปิติอยู่ครบเลยนะ ก่อน ให้ขณะประเคนหลังประเคนให้ บุญสมบูรณ์ทุกอย่างนี่เป็นเทคนิคนะที่หลวงปู่ชาแล้วก็หลวงพ่อนันเนี่ยเอามาใช้ที่วัดมาบจันทร์แล้วก็สาขาหลวงปู่ชาหรือว่าสาขาหลวงพ่อนันเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้มาตลอดนี่เป็นเทคนิคทำให้โยมมาทำบุญเนี่ยได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะก็โมทนาวันนี้เสียงก็แหบๆนะ มันคงใช้เสียงเยอะ นะก็โมทนาทุกคนเอาไปใช้นะศีลห้าศีลแปด ขณะทำบุญจิตผ่องใส ก่อนให้จิตผ่องใส ขณะทำจิตผ่องใสหลังทำต้องปีติตลอด เดี๋ยวบางคนพอทำบุญเสร็จนะ ทำอะไรเสร็จโอ้รู้งี้ไม่น่าทำเลย รู้งี้ไม่น่าทำเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้ คือ ต้องประคับประคองใจประคับประคองใจหลังทำต้องให้มีปีติตลอด ก่อนทำขณะทำหลังทำสำคัญสามอย่างบุญอย่างนี้ได้เต็มร้อย คนสมัยนี้ทำบุญไม่ได้บุญเพราะอะไรพอทำเสร็จ ก่อนทำ อาจจะปีติอยู่ขณะทำปีติแต่พอหลังทำ รู้อย่างนี้ไม่น่าทำเลยเนี่ยมันจะหายไปแล้วมันจะลอสมันจะหายไปบางส่วนบุญได้ไม่เต็มที่นั้นหลังทำแล้วก็มีปิติ พระจะไปใช้อะไรยังไงก็เป็นเรื่องของเขา หรือว่าคนที่เราให้ก็จะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาบางคนให้ของคนเสร็จได้ตามไปดูว่าเอาไปทำอะไรบ้าง อย่างเงี้ยยังหวงอยู่อ่ะการทำบุญคือการให้ทานต้องสละ ความโลภไปถ้ายังหวงอยู่เนี่ยยังไม่ได้ ยังหวงอยู่ต้องสละตัดขาดไปแล้วก็จะไปทำอะไรก็เรื่องของเขา แล้วก็ให้เทคนิคการทำบุญแล้วก็ อย่าลืมการฝึกใจดูใจดูอารมณ์ตัวเองอยู่เรื่อยๆตอนนี้โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยเคยนับ1 ถึง 10เนี่ย สมัยก่อนนะเวลาโกรธนับ1 ถึง 10เพื่ออะไร แต่ก่อนอาตมาไม่เข้าใจนะว่าจะจบไม่จบนะ แต่ก่อนอาตมาไม่เข้าใจ โบราณบอกว่าเวลาโกรธให้นับ1 ถึง 10พอตอนหลังเรามาภาวนาอ๋อระหว่างที่เรานับ1 ถึง 10เนี่ย ฟังดีๆนะเมื่อคืนเราพาพวกเราเดินจงกรมใช่ไหม แล้วก็เห็นหิ่งห้อยพวกเราก็หยุดไม่สนใจอาตมาแต่สนใจหิ่งห้อยกัน ก็ชื่นชมหิ่งห้อยอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาก็ถามว่าเห็นอะไรในหิ่งห้อยน่าถ้าเข็มชาติอยู่นะก็จะตอบได้ เดินจะมาให้กำลังใจเข็มชาติหน่อยเอาดิไม่เจอภาวนาอยู่ ในกุฏิ ถามว่าหิ่งห้อยเป็นยังไงบ้างเมื่อวานตอบว่าไงนะมีอะไรบ้างนะ ตอบไม่มีใครถูกสักคนเลย แต่มีเฉียดอยู่นะ หิ่งห้อยเนี่ยดูหิ่งห้อยนะ มันเป็นไงแสงมันเป็นไง มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเกิดระดับหน้าไหนมาแสงหิ่งห้อยเกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับปุ๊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 บเกิดระดับเห็นไหมเกิดระดับเกิดระดับทุกอย่างก็เหมือนแสงหิ่งห้อยนะ มันเกิดแล้วก็ดับ มันเกิดแล้วก็ดับไม่มีอะไรที่คงทนอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหมมันลงมาลงตรงนี้หมดเลยนะเห็นหิ่งห้อยก็น้อมมาเป็นธรรมอ๋อเนี่ยมันเกิดดับแต่ทำไมหิ่งห้อยนะอ๋อมันเกิดดับเกิดดับเหมือนหลวงปู่ดูลน่ะยาวเลยนะโยมเข็ม หลวงปู่ดูลเนี่ย ท่านรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้ววันนั้นเนี่ย <laughs> ในเมืองเนี่ยก็มีการจุดพลุเฉลิมฉลอง จุดพลุ น่าจะเป็นปีใหม่อย่างจุดพลุก็ลูกศิษย์ก็เข็นหลวงปู่ดูลมานั่งดูพลุ ปุ้มปุ้ม ก็ลูกศิษย์ก็ถามหลวงปู่ดูลว่าสวยไหมครับหลวงปู่ สวยไหมครับหลวงปู่จุดพลุนะ firework จุดพลุหลวงปู่ก็ตอบว่า เห็นแต่การเกิดดับ เห็นแต่การเกิดดับพลุมันจุดปุ๊บ แล้วก็ดับปุ๊บแล้วก็ดับ หิ่งห้อยเหมือนกันเกิดดับอารมณ์เราก็เหมือนกัน มันเกิดแล้วก็ดับเราโกรธใครเมื่อวานนี้วันนี้เป็นไงดับไปแล้วที่โบราณบอกว่าเวลาโกรธใครนับ1 ถึง 10เพราะอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอถึง10เนี่ยไอ้ความโกรธเนี่ยมันจะค่อยๆ วูบลงดับลงดับลงดับลงอะไรเกิดแล้วก็ดับดังนั้นพอโกรธใครหยุดไว้ก่อนดูมัน ดูมันอาตมาเคยนะเคยโกรธแม่บ้านอ่ะเขียนไว้ในหนังสือ เราจะซ่อมประปาบอกให้ปิดน้ำให้ปิดน้ำวาล์วหน้าบ้าน แล้วเราก็เปิดน้ำจะซ่อมประปาน้ำยังไหลอยู่อ่ะโอ้มันโกรธมากเลยนะ ปื๊ด พอโกรธปุ๊บเราหยุดดูมัน ขณะที่เห็นน้ำเนี่ยกำลังไหลลงจากก๊อกเนี่ย โมโหมากเลยบอกให้ปิดน้ำแล้วนะไม่ปิดไม่ปิดวาล์วหน้าบ้านไม่ปิด ขณะนั้นเนี่ยไอ้ความโกรธเนี่ยนะ ดูดีๆนะมันก็จะวูบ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 ลงดับลงเราดูมันนะ ดับลงพอมันดับลงเนี่ยไอ้น้ำก็หยุดไหลพอดี น้ำก๊อกถึงรู้ว่าอ๋อไอ้น้ำที่มันอยู่ในก๊อกเนี่ยมันเป็นน้ำค้าง น้ำค้างท่ออยู่เนี่ยเราไปหลงโกรธใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่เป็นสมัยก่อนนู้นไม่ได้ฝึกใจนะออกไปด่ากันแล้วนะ ทำไมไม่เป็นโวยวายใหญ่แล้วนะ <laughs> แต่วันนั้นเนี่ยปัญญาเกิดเลย ความโกรธมันดับให้เห็นมันดับจริงนะมันดับพร้อมกับน้ำหยุดไหลสุดท้ายมันดับสนิทเลยอ๋อความโกรธมันดับแบบนี้นี่เองตั้งแต่นั้นมานี่นะก็จะเห็นความโกรธเกิดดับอยู่ตลอดแต่บางทีก็ไม่ทันเหมือนกันบางทีไม่ทันเหมือนกันก็บางทีก็เผลอไปอะไรไป แต่ก็ไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนหลังก็เริ่มเรียนรู้ แล้วก็เห็นโทษในความโกรธพระเจ้าบอกว่าเห็นโทษ อาทีนวะเห็นโทษในความโกรธว่าโกรธไปแล้วเนี่ยมันทำลายทุกอย่าง มันก็ค่อยๆเลิกโกรธเลิกโกรธไปเอง เลิกโกรธไปแต่ความโกรธเนี่ยมันก็มันเป็นเรื่องปกติจะหมดต่อเมื่อบรรลุอนาคามีผลถึงจะหมด อนาคามีผลจะไม่มีความโกรธเลย ปฏิฆานุสัยหมดแล้วปฏิฆานุโกรธเนี่ยนับ1 ถึง 10มันจะค่อยๆดับลงดับลง ดับลงสุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรใช่ไหมเข็มไม่เหลือเลยเลยเคยฟังเพลงไหมปราสาททรายอ่ะ เราก่อปราสาททรายไว้ sand castle ตามชายหาดไหนไหมพอน้ำทะเลพัดหนึ่งเป็นไง ไม่เหลือเลย ไม่เหลือหมดกลับมาเป็นทรายเหมือนเดิมอาตมานั่งมองดูเป็นธรรมะนะเราปรุงแต่งปราสาทขึ้นมา มันอยู่ได้ไม่นานทุกขังมันทนไม่ได้หรอกเดี๋ยวน้ำพัดหรือลมพัดต่างๆมันก็จะกลับไปเป็นทรายเหมือนเดิมตัวปราสาทไปไหนละ ไม่มีอนัตตาเห็นไหม เห็นอะไรน้อมมาเป็นธรรมเนี่ยจิตมันจะเบิกบานร่าเริงอยู่ในธรรม จิตจะเบิกบานร่าเริงอยู่ในธรรมนั่นแหละให้เห็นการเกิดดับอยู่เสมอหลวงปู่ชาต้องบอกว่าให้เห็นการเกิดดับอยู่เสมอเหมือนเห็นแสงหิ่งห้อยเมื่อคืนเนี่ยพอเห็นบ่อยๆปั๊บ จะไปเจอสิ่งหนึ่ง สุดท้ายจะเหลือไม่เกิดไม่ดับ นี่ พบจิตพบธรรมพบจิตเดิมที่ไม่เกิดไม่ดับ จะบรรลุธรรมตรงที่พบสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ ให้เห็นการเกิดดับเสมอวันหนึ่งก็จะพบสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ คือจิตเดิมพบตนผู้ใดพบตนผู้นั้นก็จะพ้นโลก โอเควันนี้ก็ตั้งแต่เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาฝึกใจเรื่องความโกรธก็เอาไปใช้อย่าทิ้งไว้ที่ศาลานะอย่าทิ้งไว้ที่ศาลา เอาไปใช้ อยู่ด้วยกันก็รักใคร่กลมเกลียวกันเพราะว่าเราอยู่กันไม่นานแล้วก็ไปกันละไม่ใช่นานนะแป๊บๆเดี๋ยวก็ไปกันละ เมตตาให้อภัยดูใจตัวเอง โอเคนะ โมทนาทุกคนอีกครั้งเดี๋ยวรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต โมทนาทุกคนนะ